เอาละฮะวันนี้เราอยู่กับ Skibidi War ของคุณ Virlance ครับ ซึ่งในตอนนี้เป็น อี พี ที่ หนึ่งร้อยห้า แล้วครับ ต้องขอบอกเลยว่า ในตอนนี้ข้อมูลนั้นแน่นจัดๆแถมเรายังจะได้เห็นร่างใหม่ของเจ้าแฟนทอมด้วย จะเป็นยังไงบ้างนั้น เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันเลยครับสำหรับใครที่พร้อมแล้วก็ไปกันเลยคำเตือน เนื้อหามี spoil และผลงานทั้งหมดเป็นของคุณ Virlance มาต่อกันจากตอนที่แล้ว ที่ตัวของไททันแต่ละคนจะได้รับคำสั่งต่างๆ นานากันไป ซึ่งเราจะได้เห็นว่าพี่แดงก็จะแยกย้ายไป ตามมาด้วยพี่ใหญ่ titan cameraman และจะตามมาด้วยโซน่าไททัน แต่เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไป <laughs> อยู่ดีๆ ตัวของ titan tv man ก็มาห้ามตัวของโซน่าไททันเอาไว้ครับ ก่อนที่ตัวของเขาจะเอ่ยขึ้นมาว่า ฉันอยากรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน น้องชายของฉันน่ะ ฉันจะต้องไปพาเขากลับบ้าน โดยที่ผมต้องขอบอกตามตรงเลยครับว่า งงเลยฮะ ไม่มั่นใจว่าทำไม titan tv man ถึงได้มีน้องชายอ้อเดี๋ยวนะ ผมจำได้แล้ว มันจะมีตัวละครตัวหนึ่งที่เป็น titan tv man อีกร่าง ถ้าผมจำไม่ผิด คุณ Virlance จะตั้งชื่อไว้ว่า Television Titan ที่เคยโผล่มาในตอนที่ หกสิบเก้า ผมว่าน่าจะใช่นะครับ ไม่มั่นใจว่าหมายถึงตัวนี้หรือเปล่า หรือถ้าใครอยากเสริมก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวนะ ถ้าใช่จริงแล้วตอนล่าสุดที่เจ้าตัวนี้โผล่มาคือตอนไหนนะครับ แล้วเกิดอะไรขึ้นกับมันนะ เพราะผมไปย้อนดูเหมือนจะหาไม่เจอเลยครับ เจอล่าสุดก็ตอนที่ หกสิบเก้า ผมลืมไปหมดแล้วเนี่ย ใครก็ได้ช่วยผมทีว่าพี่แกมาจากไหน หรือว่าคุณ Virlance ไม่เคยเฉลยไหมครับ เพราะผมไม่คุ้นเลยทำไมเจ้า Television Titan ถึงได้โดนจับไปได้ เอาเป็นว่าตรงนี้ผมจะเว้นไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ตอนแรกตัวของโซน่าไททันที่ได้ยินก็ทำหน้างงๆครับ แต่พี่ titan tv man ก็ทำหน้าจริงจังกลับไป และเราจะได้เห็นว่าฉากนั้นจะตัดมาที่ The Necromancer Lair หรือว่าถ้ำของ Necromancer นั่นเองครับ ซึ่งมาถึงเราจะได้เห็นพวก Skibidi Toilet เต็มไปหมด แต่ว่าในจังหวะนั้นเอง ควันวาร์ปและเสียงฟ้าร้องที่เป็นเอกลักษณ์ของ titan tv man ก็ปรากฏขึ้น จากนั้นก็มีฟ้าผ่าออกมา ก็จะปรากฏตัวของ titan tv man ออกมาครับ ซึ่งพอมาถึงพี่แกก็ส่งสองหน้าจอคู่ใจออกไปลุยกันก่อนเลย ก่อนที่ตัวของเขาเองจะตวัดดาบใส่ไปหนึ่งที ตัดภาพมาที่ The Phantom Spine กันบ้าง หรือก็คือยอดแหลมของ Phantom ครับ แหมแค่ดูจากชื่อแล้วก็รูปร่าง ดูก็รู้แล้วครับว่าเป็นที่อยู่ของเจ้า Phantom นั่นเอง โดยที่เราจะได้เห็นว่าบริเวณยอดของมันจะมีแท่นที่มีไฟสีขาวอยู่ตรงกลางครับ ซึ่งผมคิดว่าเจ้านี่ก็น่าจะเป็น Phantom นั่นแหละ แต่จู่ๆเจ้า Plague Doctor ก็จะเข้ามาแล้วก็พูดว่า เราได้มันมาแล้ว และเราจะได้เห็นเจ้าหุ่นยนต์ที่เป็นเหมือน Mutant Skibidi Toilet อีกสองตัว ที่ดูเหมือนว่าจะกดเครื่องควบคุมอะไรสักอย่างครับ และเราจะได้เห็นเจ้า Mutant Skibidi Toilet ที่มีไมค์กระโดดลงมาจากยอดด้านบนด้วย ซึ่งบนเล็บของเขารู้สึกเหมือนจะถือแฟลชไดรฟ์อะไรบางอย่างอยู่นะครับ โดยที่เจ้านี่เจ้าแฟลชไดรฟ์อันนั้นมายื่นให้กับตัวของหุ่นยนต์ที่เป็น Mutant Skibidi Toilet หลังจากนั้นเจ้า Plague Doctor ก็จะพูดว่า แล้วเจอกัน พอพูดจบเฮียแกก็โดดลงจากยอดของ Phantom Spine นี้ลงไป จากนั้นดูเหมือนจะมีเจ้า Skibidi Toilet ตัวใหม่โผล่มาครับ ซึ่งเจ้านี่จะมีขาคล้ายๆกับแมงมุมเลย พอเจ้านี่ออกมาจากประตูได้ ตัวของเจ้า mutant ที่มีไมค์ก็จะส่งแฟลชไดรฟ์มาให้ตัวของเขาครับ ซึ่งถ้าดูดีๆ มันจะมีสัญลักษณ์ที่เหมือนกับแอดมินอยู่บนแฟลชไดรฟ์นี้ด้วย โดยที่เจ้า Skibidi Toilet ตัวใหม่นี้ ก็จะหยิบแฟลชไดรฟ์ไปมองอยู่พักหนึ่งก็จะหันมามองหน้าเจ้า mutant Skibidi Toilet ที่มีไมค์ครับ ซึ่งเจ้านี้ก็จะยิ้มแล้วก็หัวเราะออกมาอย่างชั่วร้าย จากนั้นเจ้า Skibidi Toilet ตัวใหม่ ก็จะหยิบเอาอุปกรณ์อันนั้นใส่เข้าไปที่แขนกลครับ เจ้า Skibidi Toilet ตัวใหม่ก็เลยพูดออกมาว่า ยอดเยี่ยม นายท่านของเราจะต้องพอใจอย่างมาก เมื่อเครื่องประมวลผลได้สำเร็จก็จะมีหน้าจอเด้งขึ้นมา แน่แหละครับว่านี่คือ key ของแอดมินจริงๆด้วย เราจะเห็นว่าไอคอนของแอดมินได้ถูกติ๊กถูกเรียบร้อยเลยครับในตอนนี้ แต่ในจังหวะนั้นเอง เราจะได้เห็นเครื่องบินขนส่งของเจ้า Skibidi Toilet มาครับ และแถมมันยังแบกตู้คอนเทนเนอร์มาด้วย ซึ่งมีจำนวนทั้งหมด สอง ตู้ด้วยกัน พอมาถึงมันก็ landing ลงมา และปล่อยตู้คอนเทนเนอร์ทิ้งเอาไว้ ก่อนที่พวกมันจะบินกลับขึ้นไปทันที ซึ่งบริเวณลูกไฟที่เราเห็นตั้งแต่แรกที่เป็นสีขาว ตอนนี้ก็จะปรากฏเป็นตัวของแฟนทอมเรียบร้อยแล้วแหละครับ โดยที่เจ้าแฟนทอมจะพุ่งเข้าไปที่ตู้คอนเทนเนอร์ตู้แรก ซึ่งด้านในเราจะเห็นพวก Skibidi Toilet อยู่เต็มไปหมดเลยครับ ก่อนที่ฉากจะตัดมาหาพี่ Skibidi Toilet สองหน้า ที่จู่ๆก็พูดขึ้นมาว่า การส่งวิญญาณครั้งสุดท้ายนี้ น่าจะเพียงพอสำหรับการแปลงร่างของเธอ หลังจากนั้นเราจะได้เห็นแสงวาบออกมาจากตู้คอนเทนเนอร์ แล้วก็เป็นตัวของแฟนทอมครับที่โผล่ออกมา โดยที่ตัวของแฟนทอมจะค่อยๆขยายใหญ่ขึ้น แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างครั้งยิ่งใหญ่ ซึ่งผมคิดว่าตัวของเจ้าแฟนทอมน่าจะแอบเก็บสะสมดวงวิญญาณมาสักพักใหญ่แล้วแหละครับ จนทำให้ตอนนี้ดวงวิญญาณถึงขีดจำกัด จนเธอสามารถเปลี่ยนร่างได้แล้ว และผมก็เพิ่งรู้นะครับเนี่ยว่าตัวของเธอเป็นผู้หญิงนั่นเอง ซึ่งรูปร่างแรกที่เราจะได้เห็น ตัวของเธอจะเหมือนปีศาจที่มีปีก แล้วก็มีกรงเล็บยาวๆอีกด้วย ก่อนที่เธอจะเปลี่ยนร่างอีกครั้ง และกลายเป็นผู้หญิงผมสองสี ที่มีสีสลับกันระหว่างขาวกับดำ ต้องบอกเลยนะครับว่าคุณ Virlance ออกแบบตัวละครตัวนี้ออกมาได้ดูดีมากๆเลยนะครับ ถ้าถามว่าดีแค่ไหน คือมีคนชมเพียบครับ ว่าตัวของน้องแฟนทอมยังเด็ดและก็น่ารักมากๆครับ แถมคุณดอมซูริโอยังบอกอีกว่า ฉันเจอน้องสาวของอัลฟาแล้วสิแม่ เอาจริงๆ พอแฟนทอมกลายร่างเป็นผู้หญิงเท่านั้นแหละ ผมเลยอย่างชอบ โดยที่ตัวของเธอหากสังเกตดีๆแล้วนะครับ จะพบว่ามีมงกุฎอยู่ที่หัวด้วย ซึ่งไม่ต้องเดาเลยครับ ว่าเป็นราชินีอะไรสักอย่างแน่นอน ตัวของแฟนทอมที่ได้เปลี่ยนแปลงรูปร่างจึงมีลักษณะใกล้เคียงกับคน ก็จะค่อยๆขยับมือไม้อย่างช้าๆ ก่อนที่ตัวของเธอจะแสยะยิ้มออกมา ซึ่งบริเวณด้านล่าง เราจะเห็นนะครับว่าพวก Skibidi Toilet ที่อยู่ในตู้คอนเทนเนอร์ตู้แรก ตอนนี้กลายเป็นลูกน้องของแฟนทอมไปเรียบร้อยครับ และใช่ครับ ตอนนี้เธอมาหยุดอยู่หน้าตู้คอนเทนเนอร์อีกตู้หนึ่ง ซึ่งผมคิดว่าเจ้าพวกที่อยู่ในตู้นี้ก็ไม่น่าจะรอด แฟนทอมได้ใช้พลังของเธอ เปิดประตูตู้ออกทีละข้าง ซึ่งแน่นอนแหละครับว่าภายในตู้ก็จะเป็นพวก Skibidi Toilet เหมือนกัน และดูสีหน้าแต่ละตัวสิครับ หวาดกลัวอย่างมาก แต่ด้านของเจ้าแฟนทอมและลูกน้อง ตอนนี้คือเหมือนเห็นอาหารอันโอชา หลังจากที่เธอลอยตัวขึ้นมา ก็จะพุ่งเข้าไปจัดการเหยื่อของเธอจนเรียบร้อย คราวนี้กลับมาที่ตัวของพี่สองหน้ากันบ้าง ซึ่งตัวของพี่แก จะพูดคุยกับพี่ไมโครโฟนครับ ดูท่าว่าเธอจะพร้อมแล้ว อย่างไรก็ตาม ทั้งเธอและพลังของ Necromancer ยังถูกจำกัดอยู่ในอาณาจักรของมนุษย์ แต่ถ้าหากเรามีดวงวิญญาณเพียงพอ เราก็จะสามารถบรรลุอำนาจทุกอย่างในโลกนี้ได้ แต่จู่ๆตัวของแฟนทอมก็จะโผล่มาด้านหลัง เล่นเอาพี่สองหน้าของเรานี่ถึงกับตกใจผงะหันหลังกันเลยทีเดียว ซึ่งตัวของแฟนทอมก็จะพูดขึ้นมาครับว่า พวกมันพร้อมหรือยังนักประดิษฐ์ โดยที่ตัวของแฟนทอมจะเรียกพี่สองหน้าว่านักประดิษฐ์นั่นเองครับ งั้นผมขอเรียกพี่แกว่านักประดิษฐ์ตามเลยละกัน โดยที่ตัวของนักประดิษฐ์ก็จะตอบกลับคำถามของเธอ ตอนนี้ข้ากำลังเตรียมการอดีต Toilet Emperor และหุ่นมือขวาของเขา เอาไว้สำหรับให้ท่านได้ใช้งาน แต่ดูเหมือนคำตอบนี้จะไม่ถูกหูแฟนทอมอย่างมากครับ จนเธอเล่นระเบิดหุ่นทิ้งไปสองตัว เล่นเอาพี่นักประดิษฐ์ของเราต้องรีบแก้ตัวทันทีเลยครับ ใช้เวลาไม่นานหรอกฝ่าบาท ในระหว่างนี้ทำไมท่านไม่ไปร่วมกับจิมมี่ที่ฐานของพวก Speaker ล่ะ โดยที่เราไม่ต้องเดาเลยครับ จิมมี่ก็คือลุงจีแมนที่กำลังโดนสิงอยู่นั่นเอง พูดง่ายๆก็คือลุงจีแมนตอนนี้โดนส่งให้ไปหากุญแจของฝั่ง Speaker นั่นเองครับ เอาจริงๆ ผมว่าจักรวาลของคุณ Virlance เริ่มมันแหละครับ แล้วแถมแฟนทอมก็คือสวยสุดๆ สมแล้วที่คุณดอมสตูดิโอยกให้เป็นน้องสาวของอัลฟา ก็หวังว่าจะไม่เจอชะตากรรมเดียวกับอัลฟานะแฟนทอม พอตัวของแฟนทอมได้ยินดังนั้น เธอก็ยิ้มออกมาทันที เหมือนกับว่าจะได้มีเรื่องเล่นสนุกเกิดขึ้นนั่นเองฮะ โดยนักประดิษฐ์คนนี้ก็แลดูจะมีความสำคัญกับเนื้อเรื่อง และก็จักรวาลนี้ไม่น้อยเลยนะครับ และดูจากที่เขาเรียกแฟนทอมว่าฝ่าบาทแบบนี้ แสดงว่าแฟนทอมคงจะเป็นราชวงศ์อะไรสักอย่างนั่นแหละครับ หรือว่ามันเป็นชนชั้นในกลุ่มของพวก Necromancer หรือเปล่า แต่พอดูไปดูมาไอ้เจ้าตัวละครนักประดิษฐ์ตัวนี้ มันดันไปคลับคล้ายคลับคา กับตัวร้ายของแบทแมนที่ชื่อว่า Two Face อย่างมากเลยแหละครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้าง นี่มัน Two Face แบบสลับด้านหรือเปล่า คล้ายไม่คล้ายยังไงลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้า